ก็เดี๋ยวนี้ร้านเนี้ยมันไม่อร่อยเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะสิ พอลูกค้ามากินข้าวนะ ก็ชอบให้ช่วยโทรหาลูกชายอะจะโทรติดได้ยังไงล่ะ ก็ในเมื่อเบอร์อะมันไม่ได้ใช้แล้วอะเดี๋ยวนี้นะทำอาหารก็ไม่อร่อยเหมือนเมื่อก่อนอะดูดิ คนก็ไม่ค่อยมากินแล้วอะ
ดีมโทรมาไหมวะ ฮัลโหลไอ้ดีมนึกง่ายโทรมาวะเนี่ย
สบายดีป่ะมึง
เออสบายดีเออมึงโทรมาก็ดีแล้ววันนี้ตอนเย็นว่างปะวะไปกินข้าวกัน
ไปร้านไหนวะ
ร้านป้าโอ๋ไงที่ตอนที่เราเรียนมหาลัยกันน่ะ
เฮ้ยไปดิคิดถึงฝีมือป้าโอเหมือนกันพูดแล้วเนี่ยน้ำลายหก
<laughs> เออได้งั้นเจอกันตอนเย็นนะเว้ย
ได้เลยเฮ้ยไอ้ทัน
ฮะ
เลี้ยงกูด้วยนะ
โอ้ยนี่เออเดี๋ยวเลี้ยงก็ได้ โอเคเพื่อนเจอกัน เอ้ย ตอนเลี้ยงก็ให้เลี้ยงมาตอนนี้ก็ให้เลี้ยงอีก ป้าครับสั่งข้าวหน่อยครับ
มาแล้วจ้า
บรรยากาศ เปลี่ยนเลยเนาะ อ้าว
<laughs> ว่าไงจ๊ะ
ป้าครับเอาผัดผักราดข้าวแล้วก็เพิ่มไข่ดาวด้วยนะครับ
ได้จ้ะรอสักครู่นะ
ได้ครับ โอ้
มาแล้วจ้ะ
<laughs> ขอบคุณครับ
เออทานให้อร่อยนะ
โหน่ากินมากเลย
<laughs> เออ ป้าว่า ป้าคุ้นๆหน้านะแต่จำไม่ได้ว่าเคยเห็นที่ไหน
ป้าครับ ผมเคยเรียนอยู่ที่มหาลัยนี้นะครับแล้วก็มากินข้าวร้านป้าเนี่ยบ่อยๆด้วยครับคือว่าพอดีว่าวันนี้ผมนัดเพื่อนไว้นะครับว่าจะมาย้อนบรรยากาศกันเก่าๆนิดนึงนะครับ
<laughs> ดีเลย
<laughs> ครับงั้นผมกินก่อนนะครับ
เออเออเออเดี๋ยวพ่อหนุ่มช่วยดูโทรศัพท์ให้ป้าหน่อยสิไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรอ่ะ
<laughs> อ๋อ ได้ครับเดี๋ยวผมเช็คให้นะครับ
จ้ะ
อืมปุ่มก็กดติดเครื่องก็ ใช้ได้นะครับ ก็ไม่ได้เป็นไรนี่ครับ
หรอแต่ว่า ป้าโทรหาลูกชายไม่ติดเลยอ่ะ
อ๋อ เหรอครับงั้นเบอร์ไหนอะครับเดี๋ยว
เหรอ
ใช่เบอร์นี้ป่ะครับ
อ่ะใช่จ้ะเบอร์นี้แหละเบอร์เดียวที่ป้าโทรออกบ่อย
อ๋อ ได้ครับยังไงผมลองโทรให้ดูนะครับ อืม ป้าครับคือมันแจ้งว่าเบอร์เนี้ยไม่มีในระบบนะครับ เบอร์ผิดหรือเปล่าครับ
ๆอ๋อ งั้นเหรอจ๊ะป้าขอโทษนะถ้างั้นก็กินข้าวให้อร่อยนะจ๊ะ
ได้ครับนี่โทรศัพท์ครับ
ใช่จ้ะ
ครับ ฮัลโหลไอ้ดีมแกถึงไหนเนี่ยฉันมารอแกนานแล้วนะเว้ย
เฮ้ยซันโทษทีว่ะเพื่อนพอดีมีงานด่วนออกไปไม่ได้แล้วว่ะ
ฮะนี่แกจะเบี้ยวฉันเหรอ
ไม่ได้เบี้ยวเอาไว้คราวหน้านะเพื่อนนะขอโทษจริงเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยฉันเลี้ยงข้าวเอง
เอ้ย จำคำพูดนี้ให้ดีเลยนะคราวหน้าเนี่ยฉันจะกินเยอะๆเลย
เออแค่นี้ก่อนนะเว้ยถึงแล้วอยู่บาย
เออ โหยนี่ไม่เจอกันนานยังจะเบี้ยวอีกเหรอวะ
ถึงแล้วโป๋ร้านนี้เป็นไง
เฮ้ยกินร้านนี้หรอไปกินร้านอื่นเถอะ
ทำไมอ่ะเราไม่ได้มาร้านนี้กันนานแล้วนะ
ก็เดี๋ยวนี้ร้านเนี้ยมันไม่อร่อยเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะสิ ก็ตั้งแต่ป้าแกกับลูกชายแกโดนรถชนน่ะ ลูกชายแกก็ตายส่วนป้าแกนะก็บาดเจ็บรักษาตัวจนหายแต่ป้าแกก็หลงหลงลืมลืมอ่ะชอบถามหาแต่ลูกชายอยู่นั่นแหละพอลูกค้ามากินข้าวนะก็ชอบให้ช่วยโทรหาลูกชายอ่ะจะโทรติดได้ยังไงล่ะก็ในเมื่อเบอร์อ่ะมันไม่ได้ใช้แล้วอ่ะ เดี๋ยวนี้นะทำอาหารก็ไม่อร่อยเหมือนเมื่อก่อนอ่ะดูดิคนก็ไม่ค่อยมากินแล้วอ่ะ
ก็ใช่นะฉันน่ะเคยได้ยินว่าลูกแกอ่ะตายไปแล้วแต่ฉันก็ไม่รู้อ่ะว่าป้าแกก็จะแบบ สมองเสื่อมด้วยอ่ะ ถ้างั้นเราไปกินร้านอื่นกันเถอะปะ
ไปเถอะ
ไปป้าครับค่าข้าวเท่าไหร่ครับ
อ่ะ60 บาทจ้ะ
อ๋อครับ
ทำไมกินน้อยจังเลยอะจ๊ะ
อ๋อพอดีว่าเพื่อนของผมเขาไม่มาแล้วเหรอครับโดนเทนะครับ
<laughs> จ้า
60 บาทใช่ไหมครับ
จ้า
เอ่ออ่ะนี่ครับ60 บาทครับ
ขอบใจมากนะ
ครับ
เออพ่อหนุ่ม
ครับ
ป้าอยากให้พ่อหนุ่ม ช่วยดูโทรศัพท์ให้ป้าอีกครั้งหนึ่งนะว่ามันเสียจริงๆไหม
อืม
ป้าโทรหาลูกทีไรอ่ะไม่เคยติดสักที โทรศัพท์เครื่องเนี้ยลูกชายเขาเป็นคนซื้อให้ป้าเลยนะ
ได้สิครับเดี๋ยวผมเช็คให้นะครับ
จ้ะ
แป๊บนึงนะครับ สงสัยปุ่มมันอ๋อตรงนี้ โอเคครับ ป้าครับผมว่าที่ผ่านมาลูกชายของคุณป้าที่ไม่ได้รับโทรศัพท์เนี่ยเขาน่าจะยุ่งนะครับ แต่ผมว่าตอนเนี้ย เขาน่าจะรับได้แล้วล่ะครับลองโทรใหม่ดูนะครับ
ได้จ้ะยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะ
ได้ครับนี่ครับโทรศัพท์
ขอบคุณจริงๆจ้ะ
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
จ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับ
ลูก ลูกแม่ ลูกคนดีของแม่ใช่ไหม
ใช่ครับแม่ ผมลูกคนดีของแม่ไงครับ
แม่โทรติดแล้ว แม่โทรติดแล้ว แม่คิดถึงลูกมากเลยรู้ไหม
แม่ครับ ผมก็คิดถึงแม่ที่สุดเหมือนกันนะครับ แม่ครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ช่วงเนี้ย ผมไม่ได้รับโทรศัพท์แม่หรือแม่โทรไม่ติด แต่ ผมคิดถึงแม่เสมอนะครับ แล้ว แม่เป็นไงบ้างครับ สบายดีหรือเปล่า
แม่สบายดีจ้ะแม่สบายดี แม่ดีใจที่แม่โทรหาลูกติด
แม่ครับ ผมรักแม่นะครับ
แม่ก็รักลูกจ้ะ แม่รักลูกที่สุด
ครับ
Bio Energy Life for Life.